ไปสายของคุณสำราญจากราชบุรีครับ
คุณสำราญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสำราญปรึกษาเรื่องซื้อที่ดินมาจากญาติด้วยปากเปล่าญาติไม่ได้โอนให้นะคะสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ
ซื้อปากเปล่าและได้ที่ดินเปล่าป่ะหรือไม่ได้เลยหรือ
ฟ้องศาล
ที่
ยังไง
ใช้ที่ดิน
ไม่
ได้ที่ดินสรุปไม่ได้ที่ดินมาเลย
ได้เลย
ที่ดินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับปลูกบ้านแล้ว
อ๋อคุณสำราญไปปลูกบ้านในพื้นที่นั้นแล้ว
ก็ได้ที่นั่นแหละได้บ้านมาปลูกบ้านในที่ที่เราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
แล้วเขาไม่โอนให้เหรอ
ครับ เขาไม่ได้โอนให้ครับ
เขาพูดว่าไงถึงไม่โอนอ่ะ
เขาก็ไม่ได้พูดว่าไงเขาตอนที่มีตังไปโอนเขาที่ก็อยู่ในธกส.อยู่ แต่เขาก็ไม่มาโอนให้
ก็ แล้วก็โอนไม่ได้ไงที่ติดจำนองธกส.อยู่อย่าไปว่าเขาเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ติดธกส.
ครับครับ
อย่างนี้คุณสำราญคุณซื้อที่ก็มากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่42ครับ
ปี42
ครับผม
ญาติที่ว่าเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอาเป็นอะไร
เป็น น้องสาวกับน้องเขย
ซื้อที่จากน้องสาวเอาให้ชัดอย่างเงี้ยครับเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปรากฏ
ญาติกัน
ครับ
น้องสาวเอาที่ดินนั้นไปจำนองธกส.และน้องก็ไม่มีความสามารถจะไถ่ถอนหนี้จากธกส.ไม่ได้เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ขายให้พี่พี่ก็มาสร้างบ้านอยู่ทีนี้พี่ก็อยากจะได้มีความเป็นเจ้าของอยากจะมีครุฑสีแดงเป็นส่วนตัวเลี้ยงไว้ในกรงให้น้ำให้ข้าวแบบนกเขา
ครับ
เออให้น้ำให้ข้าว
ปรากฏว่า ครุฑของน้องสาวติดจำนองอยู่กับธกส.เอาออกมาไม่ได้ก็โอนให้พี่ชายไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่สำราญลุ้นให้น้องสาวถูกลอตเตอรี่จะได้มีเงินไปไถ่ถอนแล้วก็พอเขาไถ่ถอนมาเป็นโฉนดน้องสาวน้องสาวจะได้มาโอนแบ่งให้พี่สำราญได้
เออ ค่ะ แล้วก็ไปโปะ อืม แล้วเขาก็ยกให้เรา โอนให้เรา
คืออย่างนี้นะฮะฟังผมหน่อยฮะ คือที่เขาโดนทางด่วน
ครับ
แต่ว่าเขาได้เงินทางด่วนแล้วเข้าไปถ่ายออกมาแล้วแล้วก็ โอนให้ลูกสาวไปแล้ว
พี่ ก็เล่าเป็นขยักขยักอะเนาะ
อืม
ครับ
ก็ไถ่ถอนแล้วก็ต้องโอนนะทีเนี้ย เขาไถ่ถอนแล้ว
ไม่ได้โอนละ
เขาไม่โอน
ครับ
หลักฐานการซื้อขายไม่มีแล้วไปคุยน้องสาวน้องสาวก็ยังไม่ยอมโอนจนบัดนี้เพราะอะไรถึงล่าสุดที่ไม่โอนให้พี่เพราะอะไรตอนนี้
ให้เหตุผลยังไงบ้างคะ
เขาบอกว่าพี่น้องกันไม่ต้องโอนก็ได้
เหรอ
เอาแล้วพี่สำราญเป็นโสดหรือมีเมียไหม
ครับ เป็นพี่สาวเขา
คุณสำราญเนี่ยสำราญที่พูดเนี่ยสำราญเป็นโสดหรือมีเมียมีลูกไหม
อืม
มีผัวแล้วครับ
ไม่ใช่ คนที่พูดนี่ชื่ออะไรเนี่ยคนที่พูดเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
น้ำใสน้ำใสเป็นแฟนครับ
คุณสำราญมีแฟนชื่อน้ำใสใช่ไหม
ครับผมครับผม
น้ำใสน้ำใสกับเจ้าของ
แล้วคนที่พูดเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยที่พูดกับผมเนี่ย
ช่อน้ำใสครับ
ชื่อสำราญไหืม อ้าว
น้ำใสแล้วสำราญมาจากไหน
ตกลง
เป็นเมียครับ
เมียอ๋อพอถึงเวลาเมียโทรมาแล้วให้ผัวพูดแล้วก็ไม่บอกเราเนี่ยนะ
อ๋อเอา เดี๋ยวนะเมียเนี่ยชื่อสำราญผัวชื่อน้ำใส
ต่อไปต้องรายงานตัวทุกคนนะบอกว่านะผมน้ำใสผัวสำราญครับต้องบอกงี้ด้วย
ผม
ครับ
นะ
ไม่งั้นเราก็เรียก
เอา
ครับครับ
ผิดตั้งแต่ต้น
งั้นพูดงงหมดเลยเอาพี่รายงานตัวใหม่ครับ
ผมน้ำใจเกิดโภคาครับเป็นแฟนสำราญเกิดโภคา
อ่าโอเค
ยุ่ง
แล้วทีนี้
เอาละน้องเออย่างนี้สรุปว่าเลยดีกว่านะพี่สำราญพี่ไปคุยกับน้องสาวอีกทีหนึ่งนะครับบอกว่าพี่ก็มีครอบครัวไม่ใช่คนโสด
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นคนโสดที่ผมถามว่าโสดไม่โสดมีครอบครัวไหมนี่เพราะเหตุผลว่าบางทีเนี่ยพี่น้องที่โสดเนี่ยพี่น้องจะหวงการบอกไม่เป็นไรหรอกถ้าพี่น้องตายไปก็ตกแก่พี่น้องนั่นแหละเพราะพ่อแม่ก็ไม่อยู่แล้ว
กลัวจะไปเป็นของคนอื่น
เขาก็บอกเอ้ยไม่ต้องโอนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันเขาอาจจะคิดแบบนี้แต่การที่เรามีเมียมีลูกมีครอบครัวของเราเองเนี่ยนะเราก็จำเป็นจะต้องมีหลักประกันในชีวิตวันดีคืนดีเราจะเอาที่บ้านไปจำนองกับเจ้าหนี้เพื่อเอาเงินมาลงทุนอะไรก็ได้แต่ยังเป็นชื่อน้องสาวน้องสาวไม่ยอมโอนเนี่ยอันนี้ไม่ได้ พี่น้ำใสไปคุยกับน้องสาวอีกทีหนึ่งไปคุยอีกทีหนึ่งวันนี้พรุ่งนี้ไปคุยบอกเอ็งโอนให้พี่เถอะ ถ้าเอ็งไม่โอนให้พี่เนี่ยแล้วพี่จะเอาหลักประกันที่ไหนเล่าพี่ก็มีครอบครัว
อือหือ
นะแต่ถ้าเอ็งไม่โอนให้นะฉันจะต้องไปพึ่งอัยการนะ
อัยการนะ
พึ่งอัยการนะก็
เขาไปหมดแล้วครับ
ไปทั้งหมดแล้วด้วย
ไปมาแล้วอีก
ไปมาหมดแล้วขึ้นศาลแล้ว
แล้วอัยการคุยให้ไหมขึ้นศาลแล้วด้วย
อ๋อขึ้นศาลแล้ว
คุณพี่
เรา
แล้วศาล
ไม่ได้
ซ้ำใส
ตัดสิน
คุยเลย
ว่าไง
เขาคุยหมดเราไม่มีโอกาสได้คุยเลยศาลตัดสินก็ให้เราอยู่ตลอดไปแต่ทำอะไรไม่ได้ต่อเติมไม่ได้
อืม อ๋อ
แล้วเดี๋ยวดิ
ไม่มี ให้เราอยู่ตลอดไป
แล้วมันที่ดินเป็นเอกสารอะไรที่ดินน่ะ
เราทราบครับ
นส.3
1 ปีก็แย่งกันครอบครองได้นี่
ปัญหาผมว่าที่ดินเนี้ยอยู่อำเภออะไรนะราชบุรี
บ้านโป่งครับ
บ้านโป่งที่สามารถออกเอกสารสิทธิ์โฉนดได้ไหมหรือว่าเป็นที่ติดเขต
นส3กครับ
คือถ้าศาลตัดสินแล้วพี่น้ำใสต้องไม่เอาเรื่องนี้มาถามครับ มันจบที่คำพิพากษาถ้าพี่พูดแล้วบอกว่าทำอะไรต่อไม่ได้ตามคำพิพากษาฟ้องกันแล้วเนี่ยศาลก็ยังตัดสินออกมาแบบนั้นก็ต้องตามคำพิพากษามันไม่มีอะไรที่จะนอกเหนือคำพิพากษาแล้วครับพี่ครับแล้วผมก็ไม่ทราบว่าพิพากษาว่ายังไงผมจะไม่คุยกับพี่น้ำใสต่อนะหนึ่งมีคำพิพากษาแล้วถ้าพี่สงสัยในคำพิพากษาในการจะบังคับให้เป็นไปตามคำพิพากษาถ้าพี่สงสัยพี่ก็เอาคำพิพากษานั้นไปให้อัยการช่วยดูให้ซึ่งพี่ก็ไปมาแล้วถูกไหม
มัน
ใช่ป่ะครับ
เอ้ย จ้ะ
อ้าวส่งให้เมียแล้วทีนี้ไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่เอาคุยทีละคนแล้วก็ส่งกลับไปกลับมาอีกทีหนึ่งผมฟังนะบอกพี่สำราญนะถ้าฟังอยู่นะถ้ามีคำพิพากษาตัดสินถึงที่สุดแล้วยังข้องใจประเด็นไหนเอาคำพิพากษาไปพบอัยการที่จังหวัดราชบุรีวันจันทร์ถึงวันเสาร์ได้เลยครับนะไม่โยนกันไปโยนกันมาแบบนี้นะคนอื่นก็รอสายนะครับ
ที่ จ้ะ
สวัสดีครับ